ครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับช่องนักเตะหัวร้อนครับ มาดูครับที่เขาให้มาครับฟรี 1 อันนะครับ มาดูเราจะได้ตัวไหนนะครับ ใน Epic บาซ่าครับ ขอให้ได้หน่อยเถอะไม่เคยได้นักเตะ Epic สักทีนะครับปึ๊บไม่ลุ้นไม่อะไรแล้วครับ ไปเลยครับ ไม่มีสูตรไม่มีอะไรครับ ไปเลยครับ กดรับมาเมื่อกี้เรียบร้อยครับ ก็เป็นนักเตะลาลิก้า <laughs> 3 ดาวนะลาลิก้าสเปน3 ดาว เป็นนักเตะนอกตัวไหนเนาะตัวแอตมาดริดหรือเปล่า หรือว่าเป็นพวกเซบีย่าหรือพวกอะไรมอนเยราวนะครับ มายอราวโอ้ได้ตัวไม่ดีเลยนะครับ <laughs> ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ